ผมมองว่ายังไง การเลือกตั้งคือคำตอบของการแก้ไขปัญหาของบ้านเมือง นะครับผมคิดว่าในช่วงโค้งสุดท้ายช่วงนี้ทุกคนก็ก็เตรียมตัวกันอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าจะรอว่าจะเลือกตั้งกันวันไหนเท่านั้นเองฉะนั้นอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้แต่ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะกังวลนะนะครับเพียงแต่ถ้ามีอุบัติเหตุมาเร็วก็เลือกตั้งเร็ว ไม่มีอุบัติเหตุก็ตามกรอบเดิมแต่ผมเองเนี่ยผมมองว่ายังไง การเลือกตั้งคือคำตอบของการแก้ไขปัญหาของบ้านเมือง เราก็มีการปรับปรุงพรรคชาติพัฒนาให้เป็นชื่อพรรคชาติพัฒนากล้าตามมติที่ประชุมตามข้อเสนอของสมาชิกพรรค ก็อยากที่จะรีแบรนด์เพื่อเป็นการสื่อสาร ถึงพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศว่าวันนี้ พรรคชาติพัฒนาได้มีการปรับปรุงเข้มแข็งมีสมาชิกใหม่มีทีมงานทางด้านเศรษฐกิจต่างๆนะครับแล้วก็ต้องการให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับทราบถึงวัตถุประสงค์อันนี้ ช่วยรับผิดชอบ ในเรื่องของงานทางด้านเศรษฐกิจที่เป็นวิกฤตของประเทศขณะนี้ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญ ที่ท่านมาร่วมงานแต่ลำพังท่านคนเดียวเนี่ยท่านบอกว่า เพื่อให้มีความแข็งแกร่งท่านก็จะเชิญชวนทีมงาน ที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ มาร่วมกัน ทำงานเป็นทีมเศรษฐกิจของพรรคชาติพัฒนา
คือณวันนี้คืออดีตผู้บริหารแล้วก็อดีตว่าที่ผู้สมัครทุกคนของพรรคกล้าได้ออกมารวมพลังกันอยู่ที่นี่ เป้าหมายของเราเนี่ยคือคนไทยทุกวัยคือคนรุ่นใหม่วันนี้เนี่ยสิ่งที่ขาดคือความหวังขาดโอกาส หน้าที่ของเราเนี่ยก็คือทำให้เขามีโอกาสทำให้เขามีความหวัง คนในวัยทำงานวันนี้ก็เดือดร้อนหนักมาก ชนชั้นกลางนี่คือคือถูกเบียดพื้นที่ซะจนแทบจะไม่กล้าที่เรียกตัวเองว่าชนชั้นกลางแล้วชนชั้นกลางเนี่ยหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือทำให้เขามีชีวิตที่มั่งคั่งมั่นคง ผู้สูงอายุเราเข้าสู่สังคมการเป็นผู้สูงอายุสัดส่วนจำนวนผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้น ภาระต่อลูกหลานมากยิ่งขึ้น ไม่สามารถที่จะแบกรับภาระนั้นไว้ได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของของเราในฐานะพรรคการเมืองก็คือ ตอบโจทย์ความต้องการผู้สูงวัยให้เขามั่นใจว่าเขามีเขาจะได้รับการดูแล
ถ้าจะมีบุคลากร มีท่านหนึ่งท่านใด สนใจที่จะมาร่วมงานกับพรรคชาติพัฒนานะครับ ด้วยความยินดีนะครับยินดีต้อนรับแต่ละบุคคล ไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าจะไปชวนพรรคนั้นพรรคนี้มาไม่มี